ร้องให้กูด้วยขอบคุณค่ะ โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เอาสิลูกอยากเห็นหนูทำ สมมติเขามอบกันให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เขามอบกันให้ปั๊บขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเขาหน่อย <laughs> เดี๋ยว พี่มึงมาทำไมเนี่ย อ๋อเหรอเอาเงินเหรอ อ๋อเอาสมมติ อ้าวน้ำชาเอาติ๊บให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
อายุแค่นี้เอวก็ยังไม่มีบอกเลยว่า40ถึงจะมีผัว
แล้วนี่ใครครับนี่ใคร
เอวผ่านไหมฮะคุณมงคล ชอบแบบไหนอ่ะ สอนลูกสาวหน่อยสิเฮ้ยเอวไม่มีเลยอายุก็ขนาดนี้แล้ว
เอา ติดพุงอยู่
ฮะ ไปทำให้ลูกสาวดูดิไป
โอ้ย
ทำให้ลูกสาวดูดิ
เมื่อกี้ยังไม่เรียกเขาเงินเลย
สาวดูดิ ไปทำให้ลูกสาวดูดิเนี่ย
ผมยังไม่รับเงินทางนี้ทางนี้เลย
มึงดู เอาติ๊บมีติ๊บไหมมีติ๊บไหมเอา ขอมอบให้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณ โอ้ย จะมันคือป้าป๋าคือพ่อมึงเนาะ
ไม่รับแล้ว
เอ้า มานั่งแบบนี้
ให้หนุ่มซอยตันหมดแล้ว
เอ้านั่งแบบนี้เหรอนั่งแบบนี้พี่เบสมานี่พี่เบสมานี่พี่เบสมานี่ ไปนั่งที่เดิมไปนั่งที่เดิมไปนั่งที่เดิมรอเอาติ๊บเอาพี่เบสมาหน่อย เบสมาหน่อยนั่งมาเดิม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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอ้าเขาให้ติ๊บขอบคุณค่ะ เอาไหมเอายัง ขอบคุณค่ะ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 
คืออ้าปากค้างแสดงว่าตกตะลึงแน่เลยครับ
อะไรนะครับ
อ้าปากค้างเลยครับดูสิ
ป้าเอาเขาอ้าปากค้างอะไรนะ
เขาตกตะลึง
เขาไม่ได้ตกตะลึงครับเขา อยากกินหม่ำ